เต้นเต้น
เต้นสูงชา Call me daddy daddy
มีคนอวยพรบอกว่าขอให้มีความสุขมากๆแข็ง
daddy
อุ้ยอุ้ยระวังลูก
เต้นสิมันมีเปิดให้เต้น ล้ม เอาเพลง เอาเพลงอะไร
แข็งแรงเป็นอภิชาตบุตรของพ่อแม่เรียนเก่งๆ
เอาพ่อพ่อ เอาเพลงพ่อพ่อเหรอ เอาสัก ซ่าสันสันเหรอ
ไหนกระซิบยังไงเวลาพูดพ่อๆต้องทำไง Daddy ทำไงนะ เกิดวันเดียวกับน้าเลย
ไหนกระซิบบอกพ่อก่อน อัญญากระซิบบอกพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวมีเปิด
นะครับ
เปิดเพลงก่อน แล้วเรามีเปิดเพลงให้กระซิบพ่อก่อน อ่ะเต้นก่อนแล้วอัญญา
คุณแหวนส่งดาวมาให้ห้าร้อยดวงขอบคุณ
อัญญา
ไปกระซิบว่า Daddy สิลูก
Daddy
ไหวไหมเราอะ
อย่างนี้อัญญาไอ้ไอวาอย่างนี้
เออ อัยวาหลบหลบน้องอัยวา หลบมาทางนี้ลูก อัยวาหลบน้องลูก น้องจะกระโดดแล้วนะ
เขาทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ลืมไปแล้ว นะเดี๋ยวน้องเจ็บ
ไอวาที่หนูทำอย่างเงี้ยลูก
ขอบคุณครับ <laughs> มีคนถามว่าไปเที่ยวมาเป็นไง ว้าว คุณธัญญาพรส่งมาหนึ่งร้อยดวงครับ Daddy
เด็กแสบ โดนลิขสิทธิ์ปะวะ
<laughs> ไม่เป็นไรมันเกิด อย่าไปคิดมาก มาก <laughs> องปะครับ
เงียบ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 
ส่งดาวมาสามสิบห้าดวงคุณบีเบีย บีแบร์ มันเกิดลูกสาวนะวันนี้ทุกคนเข้ามา happy birthday กันใหญ่เลย คุณชูบัวตองใช่ไหมชูบัวตอง
เงียบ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  ค่ะ โอ้ย
เอลิซาโอ้เอลิซา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่งมาสิบดวง
ไอ้อ้วน เอาอีก
เอลิซา ชอบ Send us three thousand star today.
ว้าว
Thank you, Eli. เต้นนะ อุ้ยอุ้ยไหวไหมอ่ะไหวไหมเราอ่ะ เวียนหัวเลยนะเออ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 เต้นเต้นเต้น
Daddy
อยากเห็นคลิปทำผมทรงนี้
ไม่มีอะดิ
ได้ถ่ายไว้ หวัดที่อุดร ไปเจอกันได้นะครับที่ร้าน Together คุณสนอส่งมาทุกคนมาที่ยี่สิบห้านี้พ่อพ่อมีคอนเสิร์ตด้วยแหละ คอนเสิร์ตแบบต่างจังหวัดห้าร้อยดวงสวัสดีครับไม่ได้เห็นนานเลยจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้
ไหนเต้นให้พ่อดูสิ
ค่อยได้ไลฟ์ด้วย เอาช้างอ่ะเลย ถ้าคนอยู่แถวนั้นนะ คุณพานิสลาส่งมาสามร้อยดวงคุณสอนส่งมาสิบรอยส่งมาสิบดวงคุณ พินิดาส่งมาสิบดวงสิบดวง <laughs> คุณกร คุณสนอว่าวันนี้โชคดีมาทันไลน์นะครับ Happy Birthday เออคุณกุ้งส่งมาห้าสิบดวง พี่พี่ไปไหนคะไปโรงเรียน คุณ
พอแล้วลูก
ขอบคุณนะครับคุณกนกวันสุขสบาย วันนี้วันเกิดสองสาวนะ คุณกนกวันส่งมาห้าร้อยดวงเขาครบสองขวบแล้ว
พ่อเต้น โอ๊ย
อุ้ย <laughs> ไหวไหมเนี่ย <laughs> แต่เปิดไม่ได้นะไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
พอแล้วค่ะ ใส่ไหม
เต้นนี้ดีกว่าหมูเด้ง
ลงมา
คุณพันส่งมาห้าสิบดวง บอกว่า Happy Birthday นะคะ ไอวาอัน said sorry อันอัญญา and ไอวา didn't send all my star this อัญญาเป็นเด็กดีเป็นรอยยิ้มของทุกคนนะ
พอแล้วลงมาได้แล้วลูก
เดี๋ยวไลฟ์หลุด คุณเอลิซา Are the girl having a birthday party? Yeah, five hundred star. Thank you, Elisa. Yeah, we gonna have a birthday party tonight. This the list. And send another เป็น a small party, very warm. Oh, we gonna make ten thousand star today. คุณดีเดียส่งมาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณครับผม Day. Wow, almost there. อัญญา dancing like daddy. <laughs> อัญ
นั่น
อัญญาลูกเดี๋ยวล่วงนะ
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเราตกลงไปเลยนะ ลงมาได้แล้วลูก
คุณพันส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณรัชนูส่งมาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้เลยนะครับ
พอแล้วค่ะ
คุณสนอส่งมาอีกห้าสิบดวงขอบคุณนะครับ มีแต่คน Happy Birthday หนูนะ Double Happy Birthday Love Love อืมนะทุกคนเดี๋ยวนะ
ไปเต้น
คุณนางน้อยส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
โอ้โห
เอ้ยเออ ถ้าเมื่อกี้อ้วนไม่รอดเต็ม
อะไรหรอ
TikTok แน่นอน เออเออเต้นเต้นเต้น เอาเต้นต่อสิลูก
โอ้โห
เต้นต่อ
อะไร
ต่อไหนได้ไหมโอ้ย เต้นต่อเลยค่ะ
เยอะรู้มาก อัญญา
โอ้อัญญาอัญญาไม่เอาไม่เอาลูก
นี้ เดี๋ยวหล่น อัญญาเราไปเปิดดู
อัญญาลิน
ลูก จำจำ ฮะ
อ่า
อัญญา
เออ
มีไม่เท่าแล้วมีไม่ให้ปีนแล้ว ลงเลย ลงเลย
คุณวันทิพย์บอกว่า Happy
ดูบาลี
Birthday สาวน้อยเติบโตอย่างแข็งแรงโรคภัยไม่เบียดเบียนมีแต่ความสุขนะ คุณวลัยพรส่งมาสามสิบห้าดวง อืม ศุกร์นี้ทุกคนเราจะลงคลิปที่เราไปเที่ยว เออเต้นเต้น เที่ยวทะเลกัน เราจะตั้งชื่อคลิปว่าทัวร์อ้วกหลวงมา
เดี๋ยวให้น้องออกก่อนให้น้อง ง่วงทั้งที
อ้วกเที่ยว ลูกคนหรือลูกลิงคะปีนขึ้นลงเก่งจริง เฮ้ย นี่เป็นเพลงอะไร The birthday please tell her ซูซูเซนที่รักเดี๋ยวมานี่ติดลิขสิทธิ์ I need oil to reply please because it's regarding เออเออเออเต้นเต้นเต้น
สู้
<laughs>
พี่พี่
คุณนางฟ้าผมฟูส่งมาห้าสิบดวง อุ้ย
มัวแต่เต้นหล่นลงไปเลย
คุณสนอบอกว่า it should say dub dub คุณน้ำฝนบอกว่า Happy Birthday นะคะสองสาว เลือกวันส่งได้ดีเลย ถือว่าเป็นดาว หนูสองคนฮีลใจพี่ที่สุดเลย ขอบคุณที่เกิดมานะ
ไอวาหนีหน่อยลูกให้น้อง
พรบอกว่าเพิ่งเคยส่งดาวให้ค่ะมือใหม่ส่งดาว <laughs> ขอบคุณนะคะ
น้องโดดกันนะคะ น้องรอพี่อ่ะเดี๋ยว
คุณณัฐนิชาบอกว่า Happy Birthday นะครับสองสาวโอเคค่ะ คุณเบอร์ของขวัญวันเกิดเด็กๆคุณลุงส่งมาหนึ่งร้อยดวง เบอร์นาเดต กู๊บกิฟกุ๊บกิฟที่รักอันนี้ติดลิขสิทธิ์
ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์
ส่งมาหนึ่งร้อยดวงครับขอบคุณนะครับ สองสาวคนสวย อ่า คุณลิคุ เซช เราเห็นแล้วนะ
หันไปบอกพ่อหันไปบอกพ่อดิหันไปบอกพ่อ หันทำเมื่อกี้กับพ่อหน่อยสิดาบเนาะ
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยติดเต็มเต็ม บีม did you see my message คุณชนารัตน์ส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณนะครับ คุณบุษบาส่งมาหนึ่งร้อยดวง สิบดวง คุณ
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็ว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  เร็วพ่อเร็วพ่อพ่อเร็ว จะเอาอะไร
คุณพิกส่งมา
เอาไปช้างไหม บอกดังๆหนึ่ง ดังๆ ถ้าเป็นซื้อนี่
แต่จะไปกินข้าวกันยัง จริงใจส่งมาเก้าสิบเก้าดวงครับ
ไปลงลงลง
คุณปลายส่งมาสามร้อยดวงครับคุณ
เดี๋ยวเราไปดูให้
คุณครับ สิบโมงแล้วนะ
เดี๋ยว
อุ้ย โอ้โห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 เต้นแรงมากโอ้โห วันนี้ตอนเย็นเราจะ <laughs> โอ้โหโอ้เป่า เค้กวันเกิดกัน ฟูฟู ชักทำท่าไงลูก สองขวบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฮะ ชาร์กเหรอคะ ชาร์กทำท่าไงคะ คุณอนงรัตน์ส่งมาหนึ่งร้อยดวงครับ <laughs> ชาร์กทำท่าไงอ่ะไหนเต้นให้พ่อดูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณนะครับ คุณวิไลพอ เข้ามาแล้วเหรอโอเค